เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมกับเมนูผัดกระเพราหมูสับเห็ดฟางนะครับ ทำออกมาน่ากินแบบนี้แหละนะครับ ใครดูจบทำเป็นทันทีเลยนะครับ ไปครับ ไปดูวิธีทำกัน
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามให้ช่องลูกชายไม่ทำด้วยนะคะกดตาม
อันดับแรกนะครับผมก็ต้องใส่น้ำมัน เป็นน้ำมันหมูนะครับ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปนะครับ พอดีลืมกดถ่ายนะครับ <laughs> ผัดให้หมูสุกเลยนะครับ นี่ ใส่ลงไปเลยนะครับ เป็นพริกขี้หนูกับกระเทียมนะครับ โขลกตามชอบเลย ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มพริกได้นะครับใส่ถั่วฝักยาวนะครับ หั่นตามชอบเลย ใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ซีอิ๊วดำนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ สำหรับซีอิ๊วดำใครไม่อยากใส่หรือไม่ชอบดำๆแบบนี้ ก็ไม่ต้องใส่นะครับ น้ำเปล่าเล็กน้อยจบเร็วเหมือนเหมือนเดิมเลยนะครับผม เมนูกระเพราทำง่ายๆ อร่อยด้วยเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ตัดหวานนะครับ ด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับผม อ่า ใกล้ละใกล้ละ ใกล้เสร็จแล้วนะครับใส่เห็ดฟางนะครับ จะหั่นแบบไหนก็ได้นะครับผม วันนี้ใส่ไปเลยนะครับ ผัดเลยนะครับ วันนี้เราจะเน้นแบบแห้งๆหน่อยนะครับ ใบกระเพราเดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้ใส่น้ำจากหน่อยเราจะผัดไฟแรงเลยนะครับ มันจะได้แห้งๆเลยเห็ดมันสุกง่ายอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลไป อืม กลิ่นนี่หอมมาเลยนะฮะเนี่ย ผัดอีกผัดอีกเดี๋ยวเดียวนะครับผม จังหวะสุดท้ายแล้วนะครับผม เป็นน้ำมันหอยนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะเลย พอดี พอดีผมชอบ เป็นการส่วนตัวนะครับ น้ำมันหอย ใส่เยอะอร่อยแน่นอนนะครับ ส่วนไอ้ผงชูรสนั่นใครอยากใส่ก็ใส่นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ตักราดข้าวกันเลย นี่ทุลักทุเลเหมือนเดิมนะครับผม ราดลงไปเลยนะจ๊ะที่รักจ๋า ดู ปาดติโท อือหือ ทำออกมาได้น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมกระเพราหมูสับเห็ดฟาง ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันหน่อยนะครับลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
เสร็จยังเนี่ย เสร็จยังอ่ะพ่อทราย